คะว่าเช้านี้นอนกับใครเมื่อคืน เมื่อคืนฝันดีไหมคะ
ฝันดีค่ะ
ฝันเห็นตาพรไหมคะ
ไม่เห็น
หรอ เนี่ย
ถ้าฝันเห็นต้องฝันร้าย
อืม ฝันเห็นตาพรฝันร้ายใช่ปะ รักตาพรปะ
รัก
รักอะไรปิ้งไหม
รัก
ปิ้งเขารักพ่อมึงอะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
อืม
ถ้าได้ให้มือขอมือ
ขอมือหน่อย
ได้ไหม เอา เอา รักพ่อมึงได้ไหม ขอมือดิ
ขอมือปิ้งขอมือขอมือ
ให้พ่อรักพ่อได้ไหม ให้พ่อมีเมียไหม เอา ปิ้ง ให้พ่อมีเมียไหม
ปิ้ง
เอา ปิ้งมึงบ้าบ่ ขอมือหน่อยค่ะ อ๋อ มีมีได้ให้มีได้ปิ้งบอกมีได้มีได้ อืม
ทำอะไร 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 ทำอะไร
这个太好吃了，味道好极了，一口一口一口停不下来了。这么好吃的美食不能错过，多吃一点。
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่รับเมียมาแล้วเหรอไม่แยกทางกันแล้วไม่ไม่ให้แยกหย่ากัน พี่ผมไม่ได้อะไรหรอก แต่ทีเนี้ยผมมีหน้าที่หาลูกค้าให้พี่เขาจะถูกเขาจะได้มันก็เรื่องของเขาพี่อันนี้เรื่องจริงนะ พี่จะมาว่าผมทาง โอเคพี่ว่างพี่โทรหาผมได้เลยครับ จ้าจ้าจ้าอาจารย์สวัสดีจ้าทางนี้ฝนตกไหมตอนนี้พิจิตรสวัสดีครับทุกคนอยู่จังหวัดไหน แชร์ให้หน่อยเร็ว TikTok พี่พรเบนอ่ะแชร์หน่อยขอคนดูสักหนึ่งพันสองพันคน มามามา มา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 ไอไออ่ะใครไปชงกาแฟให้ป้าป้าให้ห้าสิบบาทเร็วแก้วหนึ่ง กูให้ร้อยเลยอ่ะใครไปชงเร็วกูให้เลยเนี่ยตอนนี้ร้อยหนึ่งกูไปชงกาแฟมา เร็ว เอาให้ร้อยหนึ่งเร็ว เอาไปชงมาเร็วกาแฟ อืม ให้ร้อยร้อยหนึ่งแล้วดูมิลินด้วย รวมกาแฟ ติดตามตลอดขอบคุณอยู่นครใครอยู่จังหวัดอะไรบอกพี่พรหน่อยเร็วสวัสดีครับมิลินน้อยเร็วมิลินสวัสดีพวกพี่ก่อนสวัสดีค่ะหนูสวัสดีพี่ก่อนเดี๋ยวเขามาดูหนูเนี่ยมิลินมิลินน้อยมิลินน้อยวันนี้มิลินอยู่กับป๊าป๊าค่ะบอกดิบอกเจ๊ อันนี้หนูอยู่กับป๊าป๊าค่ะเอ้ยขอบคุณดวงดาวค่ะพี่น้ำตาลขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะหุ้ยส่งดาวให้สิบห้าดวงไม่มิลินบอกชี้สวัสดีจ้าประจวบก้าเดี๋ยวไปชงให้ชงอะไรวะ ชงอะไรใครอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะบอกชี้ หูสวัสดีค่ะ ทุกคนเข้ามาแล้วอยู่จังหวัดอะไรบอกพี่พรหน่อยแล้ว ฮัลโหลหนูสวัสดีพี่พี่ยังสวัสดีพี่พี่ยังสวัสดีพี่พี่ร้อยห้าสิบกว่าคนยังบอกดิหินกองราชบุรีค่ะหรอโอเคได้ค่ะทักหาพี่พรได้ แค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจ speed หน่อยใครอยู่จังหวัดอะไรดูอยู่ช่องชงแฟน หืม หืม ชงแฟเออเออให้เนยไปชงอ๋อเหรอ อืม มันชื่นใจที่สุดในโลกเลยไม่ของป๋านู่นบนตู้เย็นนู่น บนตู้เย็นนู่นบนตู้เย็นนู่นไม่เกี่ยวกันของกาแฟคุณแม่นู่น ราชบุรีเขาช่องควายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามผมขอบคุณทั้งคนจังหวัดราชบุรี นะครับคนต่างจังหวัด เอฟ ซี ผมทุกคนนะครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมสำหรับถูกต้องค่ะทุกคนรู้ใช่ไหมสองร้อยกว่าคนทุกคนรู้ใช่ไหมว่าพี่พรถูกหวยมาสามถูกเลขมาสามงวดแล้ว ทุกคนรู้ใช่ไหม ทุกคนรู้ใช่ไหม โอ้ผมถูกเลขมาสามงวดแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมใครรู้บ้าง ทุกคนรู้ใช่ไหมอ่ะเอาคนรู้ก่อนใครรู้บอกรู้เร็ว ใครรู้บอกรู้เร็ว ใครรู้บอกรู้ ใครรู้บอกรู้ ใครรู้บอกรู้เร็ว ใครรู้บอกรู้ ฮะ ตองตอง แป๊บนึงนะทุกคน สวัสดีครับกรุงเทพใครอยู่จังหวัดไหน สมุทรสาครสวัสดีค่ะสวัสดีเด็กสมุทรสาครสวัสดีกรุงเทพสวัสดีทุกจังหวัดปีใหม่ขอตั้งงวดค่ะเข้าบ้านเขียวใครอยากเข้า เลย ปีใหม่ก็ได้มีช่องช่องเฟซบุ๊กปาไหม พิมพ์ไอดีปาหน่อยเร็วทักบ้านเขียวหนึ่งร้อยเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าขอสักงวดเถอะพี่พรจะได้มีตาค้าคลอดฟังนะทุกคนรู้ใช่ไหมพี่พรถูกแต่พรยาคะแนนทำไมทำไม่ทันเหตุการณ์ยากเพราะอะไรไหมผมจะอธิบายฟังเอาแชร์ก่อนขอคนสักหนึ่งพันคนเร็วผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเอาแชร์ไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีเดียวคนร้อยกว่าคนน่ะเดี๋ยวคนเข้ามาเขาก็ถามผมอีกไม่รู้เรื่องหรอกเอาจริงๆนะครับผมจะเล่าให้ฟังอ่ะปากเขาหน่อยเม้นหน่อย ไอ ดี ละเออพิมพ์มา I หาตัว ไอ ดี P O R N ตัวเล็กนะ P O R N สองเก้าหนึ่งหนึ่งสามสองโอเคใครอยากเข้าบ้านเขียว ใครอยากเข้ามารับโชครับลาภหนึ่งเก้าเก้าอยู่ที่หนึ่งเดือนนะทุกคนจะได้ทุกวันเลยได้แนวทางทุกวัน เอาเอาน้ำแข็งใส่ ส่งสองซองเลยเหรอ เอาป๊าเร็วมิลินพี่ปันท้องเหรอครับพี่ปันไม่ได้ท้องค่ะไปเอามาจากไหนนะ ไปเอามาจากไหนไปเอามาจากไหน โอเคสวัสดีครับเชียงใหม่สวัสดีครับทุกคนเชียงใหม่นครพนมสวัสดีคนนครพนมใครอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มาเร็วพิมพ์มาทุกคนพิมพ์มาพิมพ์มา อยู่จังหวัดอะไรชื่ออะไร โอเคทุกคนนะครับนี่นะอ่ะอันเนี้ย อ่ะใครอยากเข้าบ้านเขียวนะครับพี่วันปักหมุดไปแล้ว ไอ ดี นะครับ P O N สองเก้าหนึ่งสามสองบ้านเขียวขอคนพร้อมโยนหนึ่งเก้าเก้าอยู่ในหนึ่งเดือนพรุ่งนี้รับโชคพรุ่งนี้รับไปเลย พรุ่งนี้แตกแน่สองตัวผมถูกมาแล้วสามงวดเจ้าที่ร้านผมแรงงวดแรกนะหนึ่งกันยาหนึ่งกันยานะครับฟังใครอยากฟังที่ผมเรื่องที่ผมจะเล่าบอกอยากฟังเดี๋ยว ใครอยากฟังเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องเนี้ยผมผมมาเป็นคน มีโชคลาภได้ไงงงไหมอยากรู้ไหมอยากฟังพิมพ์อยากฟังเร็ว ปาจิมรีสวัสดีค่ะใครอยากฟังบอกอยากฟังเร็ว ใครอยากฟังบอกอยากฟัง ใครวะครับใครอยากฟังบอกอยากฟังเร็ว กาแฟกินไม่ได้ เลยไปเก็บข้างนอกไป กูใช้ตั้งร้อยหนึ่งนะแหม เดี๋ยวไม่ให้นะเชียงรายสวัสดีค่ะสปป.ลาวสวัสดีเจ้า ไหลบินไหลบินใช่ไหลเนยบิน
เอาไปแช่ตู้เย็นไปก่อนไว้
ฮะเดี๋ยวไปลินไปเก็บกินตัวนี้ตัวแสบไม่ได้ตัวนี้รู้มากรู้มากเนี่ย รู้มากไม่มัมเลย ไม่มัมเลยป๊าไม่มัมเลยไม่เอา ไม่เอาไม่มัม ไม่มัมไม่มัมค่ะ ไม่มัม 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 ไม่มัมอ่ะไม่มัมไม่มัม อ่ะไหนไปไหนวันนี้กับป๊าป๊า โอเคผมจะเล่าให้ฟังทุกคนเรื่องนี้นะตอนแรกอะผมไม่ได้ให้โชคให้ลาภหรอกอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ตอนแรกผมเอาทองอะเมื่อก่อนผมมีข้อมืออยู่แบบนี้นะสองบาท เฮ้ยไม่มีผมมีข้อมืออยู่แบบนี้แล้วสองบาทผมก็ขายใช้หนี้ให้แนนนี่แล้วก็ลงทุนเปิดร้านหมูกระทะให้ให้เมียผมแนนนี่หมดเนื้อตัวแล้วผมไม่มีเงินเลยผมมีเงินติดเนื้อติดตัวอยู่ไม่หมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นที่นะ ผมอธิษฐานว่าร้านหมูกระทะผมมาเป็นทางสามแพร่งใช่ไหมร้านหมูกระทะผมทางสามแพร่งผมอธิษฐานเขาบอกว่าตรงนี้เจ้าที่แรงทุกปงยอเนี่ยผมอธิษฐานขอนะแล้วขอได้โชคได้ลาภที่เถิดผมก็เลยให้ออนให้ลูกน้องจุดธูปจุดเลขก็ได้มาสองหกห้างวดที่วันที่หนึ่งกันหนึ่งกันยาออกสองหกห้าถูกไหมแต่พอไม่ได้ปัดขึ้นใช่ไหมทุกคนไม่ได้ปัดขึ้นก็เลยได้แค่สองตัวแต่แล้วทีนี้ทุกคนเข้าใจไหม แต่แล้วทีเนี้ยพี่พรก็ไม่คิดอะไรพี่พรก็ อ่าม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 าพัฒนาเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านพัฒนารอรอพัฒนาแต่แล้วทีเนี้ยรอนะรอรอรอการพัฒนาแล้วทีเนี้ยพี่พรก็เข้าก็ถูกอีกได้หมื่นหนึ่งแต่แล้วทีเนี้ยพี่พรก็เอาคนเข้าบ้านเข้าบ้านเสร็จมาวันที่สิบหกสิบหกกันยาห้าแปดแปดห้าพี่พรก็ถูกได้ห้าแปดห้าอีกเสร็จแล้ววันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมาแล้วหนึ่งตุลาเนี่ย พี่พรนะครับไปไหว้พ่อปู่นาคามาแล้วทีนี้พี่พรไลฟ์สดในติ๊กช่องในช่องทาง TikTok อยู่ทีนี้งูจงอางตัวใหญ่มากเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเสร็จแล้วทุกคนรู้ไหมบ้านเลขที่พรเท่าไหร่บ้านเลขที่แปดเจ็ดที่หนึ่งกันยาเนี่ยพี่พรใส่แปดเจ็ดไปที่สองได้แทงไปแสนหกได้มาสามแสนกว่าพี่พรก็เลยกล้าบอกว่างวดเนี้ยพี่พรได้มางวดงวดเนี้ย นะครับเจ้าที่ก็ให้พี่พรอีกทักบ้านเขียวของคุณพร้อมโยนเนี่ยเนี่ยตรงไอดีเนี่ยทักบ้านเขียวคุณพร้อมโยนนะใครพร้อมโยนทักเลย นะครับทักเลยขอขอตั้งแต่ตังนะหนึ่งกับหนึ่งเดือนนะครับ คุณต้องคุณต้องเลยค่ะ ทักได้เลย แต่คุณไปหาที่ใส่ผมไปหาที่ใส่เอาแล้วผมให้โชคให้ลาภได้ก็คือว่าผมขอค่าจุดแค่นั้นแหละค่าบูชาเจ้าที่ค่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้เจ้าที่เจ้าทางแค่นั้นแหละไม่ขออะไรมากแค่นั้นแหละทุกคน ทุกคนดูมิลินเด็กน้อยกำลังซนเลยสองร้อยสี่สิบคนจริงผมบอกให้ไอ้เด็กน้อยมีน้อยมาดูให้เขาดูหน่อยให้เขาดูหน้าหน่อยนี่ค่ะ หนูเด็กน้อยหนูนี่นี่บอกให้ดูเห็นไหม ไปไหน ไปไหนอุ้ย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  แน่เล่นโทรศัพท์ปากไม่ได้ เล่นไม่ได้ บ๊าบ้าซื้อให้หนูเอาไหม เอาไหมอ๋อ โอเคโอเคอะไร ดูทำดูทำอุ้ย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 ลูกกระทำ พรุ่งนี้ได้ยัง ได้อะไรอ่ะได้แล้วทุกคนแชร์หน่อยเร็วแชร์ไป ทุกคนฟังนะ นะครับทุกคนไปหาที่ใส่เองผมไม่รู้ว่าที่ใส่ไหนดีเพราะผมไม่มีใครมา มาอะไรบอกแต่ผมให้ได้ให้โชคลาภได้ใครได้โชคลาภทักตรงนี้เลยครับนี่นะ P O R N สองเก้าหนึ่งสามสองทักมาขอคนพร้อมอยู่เก้าเก้าอยู่ได้หนึ่งเดือนคุณได้นะถ้าสองบาท ถ้าใครเข้ารายปีหนึ่งสี่เก้าเก้าอยู่ได้สิบสองเดือนถูกมาก ถ้าเดือนนี้ร้อยยี่สิบบาทสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอยู่จังหวัดไหนอะไรอยากรู้เรื่องอะไรถามได้เลย ป้าป๊าเริ่มรำคาญหนูแล้วนะ เออเริ่มรำคาญหนูแล้ว เออ บ้านเขียวค่ะหนู เราก็อยู่หนึ่งเดือนค่ะ ในของหนูปวดยางดูดิ โอ้โห หนูจะเสียงดังทำไมล่ะ ทำไมเสียงดังพี่เสียงดังทำไม ฮะเสียงดังทำไม อืมเสียงดังทำไม รอเสียงดังเลย ฮะ เสียงดังทำไม มิลินเสียงดังทำไมคะ มาเสียงดังทำไมมิลินมาหาป๊าป๊าเร็ว ห้องนอนหรือเปล่ามิลินเออ มิลินเพิ่งตื่นนะ มิลินเพิ่งตื่นกลางชนเลยเนี่ยดูของคน ใครอยากเข้าบ้านเขียวทักนะหนึ่งเก้าอยู่ในหนึ่งเดือนครับ ทักหาพี่พรพร้อมโยนนะโยนมาแล้วเดี๋ยวแจ้งสลิปเดี๋ยวพรดึงเข้าบ้าน นะครับ แจ้งสลิปแล้วดึงเข้าบ้าน ครับ แจ้งสลิปเดี๋ยวพรดึงเข้าบ้าน สวัสดีครับพี่พรสวัสดีครับชัยบุรีมาเป็นไงโน้ตโน้ตได้ร้องเพลงไหม สวัสดีครับทุกคน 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เอาคนที่อยากเข้าบ้านนะ เอาคนที่อยากเข้าบ้านนะ เอาคนที่อยากเข้าบ้านนะทุกคน นะครับทุกคน อ่ะ พี่มีรูปแม่บุญเรือนด้วยเหรอคะใช่ค่ะพี่พรคะมีครบหมดเลยนี่พี่พรบูชา พี่พรบูชานะครับครบหมดเลยแล้วหน้าบ้านจะเป็นนะครับจะเป็นพ่อปู่ ใช่ใช่ งานเยอะอยู่พี่น้องอารมณ์ดีใช่น้องมิลินเล่นทั้งวันเลยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับบ่นอะไรครับตาพรน้อยไม่ได้บ่นอะไรเล่าให้ฟังเฉยๆใครอยากเข้าบ้านเขียวอยากร่ำรวยโชคลาภไปด้วยกันทักบ้านเขียว ทักบ้านเขียว ทักบ้านเขียวได้เลย ขอความโยนนะหนึ่งเก้าเก้าเดี๋ยววันส่งให้บอกว่าเข้าบ้านนะทักมาด้วยนะพี่พรเข้าบ้าน ทุกคนจะได้ร่ำรวยไปด้วยกัน สวัสดีครับเสียดายอืม อืม อืม เสียดาย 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 โอเคบ่นอะไรครับ สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าคนนะไม่ได้บ่นอะไรทุกคนเพิ่งปวดท้องว่ะใครจะเข้าบ้านเขียวทักบ้านเขียวคนพร้อมโยนหนึ่งเก้าเก้าไปห้องน้ำก่อนนะ สองพันได้สองแสนนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งทุกคน ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพี่พรปวดท้อง
สวัสดีค่ะเรามาดูนะคะ ว่าเช้านี้เรานอนกับใครเมื่อคืน เมื่อคืนฝันดีไหมคะ
ฝันดีค่ะ
ฝันเห็นตาพรไหมคะ
ไม่เห็น
หรอ เนี่ย
ถ้าฝันเห็นต้องฝันร้าย
อืม ฝันเห็นตาพรฝันร้ายใช่ปะ รักตาพรปะ
รัก
รักอะไรปิ้งไหม
รัก
ปิ้งเขารักพ่อมึงอะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
อืม
ถ้าได้ให้มือขอมือ
ขอมือหน่อย
ได้ไหม เอา เอา รักพ่อมึงได้ไหม ขอมือดิ
ขอมือปิ้งขอมือขอมือ
ให้พ่อรักพ่อได้ไหม ให้พ่อมีเมียไหม เอา ปิ้ง ให้พ่อมีเมียไหม
ปิ้ง
เอา ปิ้งมึงบ้าบ่ ขอมือหน่อยค่ะ อ๋อ มีมีได้ให้มีได้ ปิ้งบอกมีได้ มีได้ อืม
กันนะ กันนะ กลัวเปล่า ท่าเลยท่าอะไรเนี่ยนี่ท่าอะไร กลัวกลัว